สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนั่นเองนะครับเอาวันนี้ไปดูกันที่เรื่องของทัพสิงโตคำรามออกซองยูโร 2024 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟอร์มไม่ดีแต่ดันมี 3 แต้มในการชนะเซอร์เบีย 1-0 จากลูกโหม่งประตูชัยของจู๊ด เบลลิงแฮมนั่นเองนะล่าสุดมี1คนที่จู๊ดออกมากางแขนปกป้องเลยนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองแบ็คขวาของลิเวอร์พูลนะจ๊ะแต่กับทีมชาติอังกฤษมาเล่นกองกลางเรียบร้อยนะแต่ในเกมกับเซอร์เบียเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักหนาหูเลยเนี่ยจู๊ดปกป้องบอกเฮ้ยการวิพากษ์วิจารณ์เทรนต์แบบนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เลยเพราะว่าเทรนต์ทำผลงานในบทบาทกองกลางให้กับทีมชาติอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองนะโดยเทรนต์เนี่ยเล่นไปถึงนาที 69 ก่อนจะโดนถอดออกเนี่ยนะแต่กลายเป็นว่าคนที่ลงมาอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยก็เพิ่มความดุดันเพิ่มสมดุลในเกมแดนกลางให้อังกฤษแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้เนี่ยเล่นเอาแฟนๆก็วิพากษ์วิจารณ์เทรนต์เสียหายจู๊ดตอบแบบนี้เลยจู๊ดบอกว่าเทรนต์เนี่ยนะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเพราะเขาสามารถ control เกมและเล่นเกมรับได้ดีมากในบทบาทนั้นนะผมรู้แหละหลายครั้งคนเราก็พูดไปเรื่อยวิพากษ์วิจารณ์แบบไร้สาระเนี่ยแต่เทรนต์ยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมดุดันและรับมือความกดดันได้ดีมากๆซึ่งเขาช่วยผมอย่างมากเลยเพราะผมเนี่ยเล่นง่ายมากเวลาที่มีเทรนต์อยู่ในสนามผมว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะทั้งในสนามและนอกสนามรวมไปถึงในยามที่มีบอลหรือไม่มีบอลก็ตามเนี่ยนะเขาต้องการเล่นเกมรุกและอยากให้บอลมันไปข้างหน้าตลอดเพราะฉะนั้นผมมองว่าเทรนต์เนี่ยนะเหมาะสมกับเกมของอังกฤษมากๆเลยเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในนอกสนามหรือในสนามเนี่ย เรารู้เลยว่าเรามีคุณภาพซึ่งกันและกันจะเสียบอลจะได้บอลและนั่นคือเรื่องปกติเลยเราช่วยกันแย่งบอลแล้วก็กลับมาเล่นในเกมของเราต่อไปตัวจู๊ดเองคิดว่าเทรนต์ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเอาตามนี้นะคนที่เขาเล่นด้วยกันเขาบอกว่าเยี่ยมแล้วแฟนๆเอ่ยใครต่อใครเอ่ยวิพากษ์วิจารณ์เทรนต์เสียหายก็ลองดูแล้วกันว่าคิดกันยังไงนะอ้าวพวกแกคิดเห็นยังไงจู๊ดปกป้องเทรนต์แบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าเทรนต์ทำได้ดีหรือยังลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ